พระธรรมทินนาเถรี ถูกสามีตัดเยื่อใยจึงออกบวช บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย เป็นเอตทัคคะในฝ่ายผู้เป็นธรรมกถึก พระธรรมทินนาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองราชคฤห์เมื่อเจริญวัยแล้วได้เป็นภริยาของวิสาขเศรษฐี ผู้ซึ่งเป็นพระสหายของพระเจ้าพิมพิสารแห่งพระนครราชคฤห์นั้น ถูกสามีตัดเยื่อใยจึงออกบวช วิสาขเศรษฐีได้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคครั้งแรกโดยการชักชวนของพระเจ้าพิมพิสาร และได้ร่วมฟังพระธรรมเทศนาด้วยกัน เมื่อจบพระธรรมเทศนาลงแล้ว วิสาขเศรษฐีได้บรรลุโสดาปัตติผล ต่อมาภายหลังได้ไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์อีก และได้บรรลุเป็นพระอนาคามี เมื่อกลับจากวัดมายังบ้าน โดยปกติทุกๆครั้ง นางธรรมทินนาจะยืนคอยท่าอยู่ที่เชิงบันได เมื่อวิสาขเศรษฐีมาถึง ก็ยื่นมือให้เกาะกลุ่มแล้วขึ้นบันไดไปด้วยกัน แม้วันนั้นนางธรรมทินนาก็ยังปฏิบัติเช่นเดิม แต่ฝ่ายวิสาขเศรษฐีผู้สามีไม่เกาะมือและไม่แสดงอาการยิ้มแย้มดังเช่นเคยทำมา แม้แต่เวลาบริโภคอาหาร ซึ่งนางคอยนั่นปฏิบัติอยู่ ท่านเศรษฐีก็ไม่ยอมพูดจาอะไรทั้งสิ้น ทำให้นางคิดหวั่นวิตกว่า ตนคงจะทำผิดต่อสามี ครั้นวิสาขเศรษฐีผู้สามีบริโภคอาหารเสร็จแล้ว นางจึงถามว่า ข้าแต่นาย ดิฉันทำสิ่งใดผิดหรือ วันนี้ท่านจึงไม่จับมือและพูดจาอะไรเลย ท่านเศรษฐีกล่าวตอบว่า
ธรรมทินนา เธอไม่มีความผิดอะไรหรอก แต่นับตั้งแต่วันนี้เราไม่ควรนั่ง ไม่ควรยืน ในที่ใกล้เธอ ไม่ควรต้องถูกต้องสัมผัสเธอ และไม่ควรให้เธอนำอาหารมาให้ แล้วนั่งเคี้ยวกินในที่ใกล้ๆเธอ ต่อแต่นี้ไป ถ้าเธอประสงค์จะอยู่ที่เรือนนี้ ก็จงอยู่ต่อไปเถิด แต่ถ้าไม่ประสงค์จะอยู่ ก็จงรวบรวมเอาทรัพย์สมบัติตามความต้องการ แล้วกลับไปที่อยู่ตระกูลของเธอเถิด
นางธรรมทินนาจึงกล่าวว่า ข้าแต่นาย ดิฉันไม่ขอรับเอาขยะอยากเยื่อ อันเปรียบเสมือนน้ำลายที่ท่านถมทิ้งแล้วมาเทิน บนศีรษะหรอก เมื่อเป็นเช่นนี้ ขอท่านได้โปรดอนุญาตให้ดิฉันบวชเถิด วิสาขะเศรษฐีได้ฟังคำของนางแล้วก็ดีใจ ได้กราบทูลพระเจ้าพิมพิสาร ขอพระราชทานวอทอง นำนางธรรมทินนาไปยังสำนักของนางภิกษุณีเพื่อขอบรรพชาอุปสมบท เมื่อนางธรรมทินนาได้บรรพชาอุปสมบท สมดังความปรารถนาแล้ว อยู่ในสำนักของอุปชาย ภิกษุณีสงฆ์เพียง 2-3 วัน ก็ลาไปจำพรรษาอยู่ในอาวาสใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่ง บำเพ็ญเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลาย พระเถรีถูกอดีตสามีลองภูมิ ต่อมาพระนางธรรมทินนาเถรีคิดว่า กิจของเราบรรลุถึงความสิ้นสุดแล้ว เราควรกลับไปกรุงราชคฤห์เพื่อหมู่ญาติได้อาศัยเรา แล้วทำบุญกุศลให้กับตนเอง วิสาขาอุบาสกทราบว่านางกลับมาจึงไปหานางอย่างที่พัก มีความประสงค์ที่จะทราบว่านางได้บรรลุคุณธรรมวิเศษอย่างใดหรือไม่ แต่มิกล้าถามตรงๆ จึงเลี่ยงถามอันหาว่าด้วยเรื่องเบญจขันธ์ พระนางธรรมทินนาเถรีก็วิสัชนาอย่างคล่องแคล่วชัดเจนทุกประเด็นปัญหา วิสาขาอุบาสกก็ทราบว่าพระนางธรรมทินนาเถรีมีฌานแก่กล้า จึงถามปัญหาในลำดับของพระอนาคามีที่ตนได้บรรลุแล้ว เมื่อพระเถรีวิสัชนาได้อีก จึงก้าวล้ำถามปัญหาในวิสัยพระอรหัตตมรรค พระเถรีทราบว่า อุบาสกมีวิสัยเพียงอนาคามีนั้น แต่ถามปัญหาเกินวิสัยของตน จึงกล่าวเตือนว่า วิสาขะ ท่านยังไม่อาจกำหนดที่สุดแห่งปัญหาได้ ถ้าท่านยังหวังที่จะก้าวอย่างลงสู่ประตูพระนิพพานแล้ว ขอท่านจงไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลข้อความนั้นเถิด เมื่อพระพุทธองค์ทรงพยากรณ์อย่างไร ก็จงจำไว้อย่างนั้น วิสาขาอุบาสกทำตามคำแนะนำของพระเถรี ไปเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วกราบทูลเนื้อความตามในแห่งปุจฉา และวิสัชนาถวายให้ทรงสดับทุกประการ พระผู้มีพระภาคทรงสดับแล้วตรัสว่า
ธรรมทินนาเถรีธิดาของเรานี้ไม่มีตัณหาในขันธ์ทั้งหลาย ทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคต เธอเป็นบัณฑิตมีปัญญามาก ถ้าวิสาขาอุบาสกถามข้อความนั้นกับเรา แม้เราเองก็จะพยากรณ์เหมือนอย่างที่ธรรมทินนาเถรีพยากรณ์แล้วนั้นทุกประการ ขอท่านจงจำเนื้อความนั้นไว้เถิด
ต่อมาเมื่อพระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อทรงสถาปนาบรรดาภิกษุณีในตำแหน่งต่างๆตามลำดับ ทรงพิจารณาความสามารถในการวิสัชนาปัญหาของพระนางธรรมทินนาเถรีในครั้งนั้นเป็นเหตุ จึงทรงสถาปนาพระเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นธรรมกถึก